คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกับแอดซันสล็อตเดิมเช่นเคยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เนี่ยผมมีงบเยอะๆนะสักหน่อยนะ เอาละก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม มา วันนี้เนี่ยผมมีงบอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าสาวถ้ำเนี่ยจะให้ผมเท่าไหร่นะ อุ้ย ไม้20ไม้แรกก็มานะหน้าสวยๆนะครับผม combo 2กันติดๆนะ โอ้โห อย่างนี้แสดงว่ามาดีนะครับผม อันนี้คือผมเพิ่งกดเลยนะ ไม้เดียวมันแค่ติด combo 3ครั้งนะ ก็เกมสาวถ้ำนะครับผมบอกจริงๆนะว่าช่วงเนี้ย ถามว่ามันมาไหมมันก็มานะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยต้องดูเทคนิคมันให้ออกนะครับผมแล้วก็ดูหน้าไม้มันให้ออกนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าบางทีเกมสาวถ้ำเนี่ยมันอ่านยากสักนิดนึงนะครับผม ก็ถ้าเป็นเกมบัวเนี่ยพวกลายพวกช่องเนี่ยมันจะน้อยกว่าสาวถ้ำนะครับ มันก็เลยดูง่ายกว่านะ เอาละฮะ มาครับผม ผมจะมาบอกอีกทีนึงนะว่าเวลาดูลายของสาวถ้ำเนี่ยให้ดูยังไงนะฮะ เอาละฮะ ก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยใส่มา 20 ใช่ไหม ตอนแรกเนี่ยผมกดมา 1 ครั้งเนี่ย หน้ามันเข้าเลยนะ มันแก้แตกรัวๆนะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้แตกทุกตลอดนะ อ่ะ เป็นอย่างนี้ปุ๊บ หน้าไม้มันสวยนี่หมายถึงว่าการเรียงเวลาแตกมันสวยนะครับผมเขาเรียกว่าเรียงแบบจะเต็มจอนะ ใช่ แต่ว่าการติด combo เนี่ย คือไม้แต่ละไม้นะครับผม เนี่ยติด combo 2ครั้งนะครับผม เห็นไหม คือมันจะอยู่ที่ระหว่าง1 combo บ้าง2 combo บ้างนะ แล้วแต่ไม้นะครับผม อย่างเช่นไม้20 นี่ combo หน้าสวยนะครับผม นี่คือหน้าสวยนะ นี่ครับผมบอกแล้วมันเต็มหน้าแบบนี้นะ คือไม้หน้าสวยนะครับผม มันจะเป็นประมาณนี้นะ แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะเข้าทุกไม้นะครับผม หมายถึงว่าหน้ามันสวยเฉยนะที่มันแตกนะ มันมีสิทธิ์ที่จะได้โบนัส big win mega win เยอะนะครับผม แต่ว่าเรื่องการเข้า scatter เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือมันแยกกันนะครับผม ผมจะอธิบายไปตรงนี้เลยนะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่งงนะครับผม ไม้20ผ่านไปนะครับผม มา ผมจะใส่ไม้ละ100ดีกว่านะ เรามาดูซิว่ามันจะมีข้อแตกต่างกันหรือเปล่านะครับผม ถ้าผมเนี่ยเปลี่ยนหน้าไม้นะครับผม มา ปึ๊บ150 บาทครับผม เห็นไหม ไม้100นี่เปิดหน้ามาไม่ค่อยสวยนะครับผม ดูสิ เห็นไหม3ครั้งเรายังไม่เข้าเลยนะ โอเค เจมา10 บาทไม่เอาดิ เคต่อครับผม อะไรต้นต่อดอกไม้ไหม ไม่เข้านะ คอมโบก็ไม่ดีนะครับผมไม้100เนี่ย แต่ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกเต็มหน้าอยู่นะครับผม ถ้ามันไม่เข้าแบบนี้นะ เขาเรียกว่าต้องรอเนี่ย เห็นไหมอย่างเงี้ย ตัวอักษรจะเข้านะ เอ้ยไม่ได้ตัวอักษรนะ เป็นพวกหน้ามันจะเข้านะครับผม แต่ว่าการติด combo เนี่ยอาจจะไม่สวยมาก แต่ว่าจะมีสิทธิ์ที่ติดหน้าตัวอักษรเยอะกว่านะครับผม ถ้ามันไม่เข้าแบบเป็น combo หรือว่าเป็นหน้าที่สวยนะ ประมาณนี้นะครับผม คือเอาง่ายคือมันต้องเล่นนะครับผมแบบว่าเล่นบ่อยๆเนี่ยเล่นบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยคุ้นชินนะ คุ้นชินกับการที่ใส่ไม้การหน้าไม้นะ ก็มันจะเป็นแบบว่าทำไมแอดปัน ถึงเล่นแต่วัวเพราะว่าพอเล่นปุ๊บถ้าเกิดความชำนาญเนี่ย ก็จะมีเทคนิคหรือมีสูตรมาบอกเพื่อนๆได้นะครับผมอย่างเช่นเนี่ยผมเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นหน้าเขียวนะครับผมเกือบจะหมดเลยนะ แต่ว่าหน้าตัวอักษรเนี่ยไม่ค่อยออกนะครับผมเห็นไหมล่ะมันจะแตกต่างกันอยู่นะครับเวลาการใส่ไม้แต่ละไม้เนี่ยการเพิ่มจำนวนตังค์เนี่ยอย่างเช่นป๋าเป็นทุนน้อยนะครับผม ป๋าแกก็จะรู้นะว่าการที่ใส่ไม้เท่านี้นะทุนประมาณนี้มันจะออกมาประมาณไหนนะครับผมนั่นแหละครับมันคือเหตุผลที่ทำให้พวกผมเนี่ย เล่นเกมเดิมประจำนะอย่างที่ยังไม่เปลี่ยนเกมนะครับผม ยิ่งเราเล่นเกมเดิมเยอะเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้เทคนิคเยอะนะครับผม โอ้โห คลิปนี้แอดทันพูดมีสาระว่ะอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาช่วยกันดันด้วยนะครับผม โอ้โห ไม่เข้าเลยนะเนี่ยไม้100อ่ะหน้าไม่สวยเลยนะ คอมโบก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีสักอย่างนะดูสิ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยเราควรที่จะเปลี่ยนนะ ปึ๊บ มา เห็นไหมติดแค่1ครั้งนะครับผม ไม่มีคอมโบต่อนะ อักษรเข้าไหมสวยขอเป็น Q เป็น K ต่อ สวยครับผม เริ่มมานะเริ่มมาครับผม K เห็นไหม นี่แหละครับมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเรารอสักนิดนึงเนี่ย ไม้100เนี่ยประมาณไม้ที่30กว่าๆเนี่ย บางทีเนี่ยถ้ามันติดคอมโบเนี่ยมันจะเข้าแบบนี้เลยนะ มันจะมีลุ้นอยู่นะครับผมก็ว่าบางคนเนี่ยใส่ไปเนี่ยถ้าทุนไม่ถึงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ออกนะครับผมแต่ถ้าทุนถึงแล้วเหลือไว้จนเขาเรียกว่าอะไรนะ จนนาทีสุดท้ายเนี่ย มันออกนะครับผมอย่างเงี้ยออกมา 4,800 อย่างเงี้ยอ่ะ แอดซันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจที่แอดพูดไปหรือเปล่านะครับผมแต่แอดเนี่ยเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็พยายามบอกเพื่อนๆให้ถึงที่สุดนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะถ้าแอดเนี่ยพูดกำกวงนะฮะ เอาล่ะครับผมไปกันต่อครับผมก็คือตอนนี้แอดเปลี่ยนหน้าไม้แล้วนะคือเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับผมอ่ะไม้200นะครับ เหมือนจะดูดีกว่าไม้100นะแต่ก็ยังไม่ใช่นะครับผมเห็นไหม ที่แอดปั่นมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่เข้า scatter เลยนะแต่ที่แอดได้จำนวนเงินเพิ่มเนี่ยก็เพราะว่ามันแตกนอกเยอะนะครับผมหรือว่ามันแตกเต็มหน้าเยอะโอ้โหเขียวไม่เข้านะ มา เขียวเต็มๆครับผมเมื่อกี้720 บาทนะ โอ้โหไม้200นี่บอกเลยนะว่า หน้าไม่ค่อยสวยนะคอมโบก็ไม่ติดนะครับผม scatter นี่ไม่ต้องไปลุ้นเลยนะผมว่าแม่งไม่เข้าแน่นอน แต่ว่าเราเน้นนะครับเผื่อมันแตกหน้าใหญ่นะ ก็คือว่าถ้ามันไม่เข้าแบบนี้นะครับผมถ้าเรายังฝืนไปนิดนึงนะ คือมันจะคล้ายแล้วมันจะให้เราเองเนี่ย แบบว่าสมมติเราฝืนไปสัก10ไม้อะไม่ให้นะ บังเอิญแล้วไม้ที่15เนี่ยกูถอดใจแล้วแม่งประมาณนั้นพอดีอ่ะ feel นั้นเลยครับผม นะ ก็ไปเรื่อยๆครับผมคิดว่ามันต้องเข้านะ K มาต่อขอเป็น A ไหม สวย ยังไงต่อ มีสิทธิ์ออกไม้ ไปกันต่อ โอ้โหจบนะครับผม720 บาท ทุนจาก 7,000 เมื่อกี้นะกำไรที่ได้มาหมดไปแล้วครับผมกับไม้200นะ โอ้โห scatter ก็ไม่เข้านะ หน้านี้สวยนะแต่ไม่แตก มาเจใหญ่ ไม่ติดว่าแล้วไง โอ้โหไม้200นี้แย่แย่มากเลยนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยยังจะฝืนนะ ฝืนใจตัวเองเนี่ยไปกันต่อ ผมต้องฝืนนะครับผม ชีวิตเราต้องล้มลุกคลุกคลานนะเฮ้ย scatter จะบอกนะว่าจะมา นั่นไง ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งได้หรือเปล่า โอ้โห แตกนอกไม่มีแต่ scatter เข้า บางทีเนี่ยเราก็เดาทางมันไม่ได้นะครับผม มันจะให้มันก็ให้นะมา เรามาลุ้นดีกว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะใน scatter รอบนี้นะบางทีเนี่ยเราได้ scatter ก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันไม่ให้ก็มีนะ อย่างเงี้ยมาสวยนะ สวยครับผมไป ยาวๆไปโอ้โหหน้าเขียวไม่แตกนะมี scatter กั้นขวางอยู่นะครับผม7 ครั้งอุ้ยน้ำเงินเมื่อกี้โคตรเยอะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า พระเจ้าโอ้ยไอ้นี่สวยครับผมต้องสอนเข้านะ เฮ้ยมาทีเดียวรู้เรื่องนะครับผม scatter รอบนี้นะโอ้โห เอาดิบวกมา10,000 กว่าบาทนะครับผม จะเจ๊งอยู่แล้วนะเมื่อกี้ super mega win จงลอยออกมา เป็นไงล่ะก็คือไม้200เนี่ยหน้าไม่สวยเลยเว้ยแต่ว่าถ้าเขา scatter เนี่ยแม่งแจกหนักจริง เพราะว่าเป็นกับไม้มันเยอะเลยนะครับผมแล้วเวลามันคูณเนี่ยมันแตกตัวอักษรทีนึงเนี่ยเหมือนกับไอ้ดอกไม้สีน้ำเงินเนี่ยที่มันเข้ามานะครับผม เมื่อกี้นะ 8,000 นะครับผมโอ้โหรอบนี้บวกมา 13,000 นะ ยังเหลืออีก7 ครั้งนะครับผมโอ้โห 2,000 ให้ 20,000 หรือเปล่าจะบอกนะว่าแตกในอีกรอบนึง เกินโอ้โหมาครับผม เอาดิ โอ้โหไม้200คุณคือพระเอกในคลิปนี้ครับผมโอ้โห เอาจัดๆนะ เอาละฮะก็ scatter รอบนี้หมดเนี่ยผมก็จะเอาทุนเอากำไรแค่นี้ดีกว่านะครับผมผมว่าแม่งโคตรจะคุ้มนะ 2,000 ให้ 20,000 พระเจ้าอะไรกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครเข้าใจไม่เข้าใจเนี่ยก็บอกผมได้นะครับผมแล้วก็ขอย้ำนะครับว่าผมเนี่ยอยากให้รอบเปิดตัวเนี่ยคนดูเยอะๆนะครับผมเนี่ย จะได้แบบว่า ช่วยกันดันคลิปไงประมาณนี้นะครับผม เอาละที่ใครอยากรู้เทคนิคอะไรเนี่ยก็สามารถทักมาถามแอดซันได้นะ แอดซันเนี่ยจะบอกเท่าที่แอดซันรู้นะครับผม เพราะว่าสาวถ้ำเนี่ยแอดซันมาก็เล่นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมก็พอที่จะรู้บ้างนะ โอ้โหคูณ26ก็มา 5 ครั้งยังไงก็ได้นะเพราะมันคูณ28ไปแล้วอะขอเป็นตัวเล็กก็เอานะเป็น100เหมือนกันนะ เห็นไหม มาครับผมโอ้โหโคตรเอานะบอกเลยนะ คลิปนี้ไม่คิดว่าจะถึงนะเอาจริงๆคิดว่าจะประมาณสัก 6-7 พัน 9,000 ประมาณเนี้ย แต่ว่าดอกเมื่อกี้คือแบบว่ารู้เรื่องเลยนะ มาครับผม รวมทั้งหมดครับผม free spin รอบนี้ครับผม 23,000 นะพระเจ้า ทุน 2,000 นะอย่าลืมนะครับผมว่าทุน 2,000 ได้ 23,000 นะ เอาจะจัดนะครับผมโอ้โหเกือบจะ 30,000 นะครับผม เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ขอตัวก่อนนะครับผมแอดซันเนี่ยมาอธิบายการดูไลฟ์เพื่อนๆดูแล้วนะครับผมเอาละฮะแอดซันเนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจนะครับผม เอาละครับผมวันนี้แอดซันเนี่ยก็ขอตัวไปใช้ตังก่อนนะโอ้โห กู้วิกฤตกลับมาคืนได้แล้วครับผมจากวันนั้นที่เสียไปนะ เอาละครับผมเจอกันใหม่ครับผม bye จ้าจุ๊บๆครับทุกคนบ๊ายบาย